สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มาสวนผักนะคะ จะมาดูกล้วยน้ำว้าว่ามันโตมากน้อยแค่ไหนแล้วนะ วันนี้มาสายนะคะ ตื่นสาย เจ็ดโมง แดดเริ่มร้อนหน่อยๆเดินมานะคะ ถึงแล้ว โอ้นกบินเต็มเลย มากินอะไรกันเนี่ยมะเขือเทศเปล่า มันฝรั่งที่ปลูกจากเปลือกนะคะใกล้จะได้ขุดแล้วนะ เฮ้ยคุณน้ารดน้ำดูสิ ดินเปิดออกมาเห็นหัวของมันเลยอะ่ะ เพราะว่าเมื่อ สามวันก่อนนะคะกุ๊กไก่มาสวนผัก มาพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขานะคะ เนี่ยมาพรวนดินเจ้าคะน้าไดโนเสาร์หลุมนี้นะ ไปเจอเอ่อมันฝรั่งนะคะหัวเบ้อเริ่มเลยตรงนี้ อุ้ยโตขึ้นเยอะเลยหลังจากที่ใส่ปุ๋ย เมลอนนะคะ โอ้ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูว่าใส่ปุ๋ยอะไรไปนะ อุ้ยมะนาวลูกโตขึ้นมากเลย ไม่กี่วันเท่านั้นนะ ใส่ปุ๋ยตัวนี้นะคะเดี๋ยววางแจบนะคะ นี่นี่นี่จะให้ทุกคนดู มันคือปุ๋ยคอกนะคะ ขี้อะไรก็ไม่รู้ขี้วัวขี้ไก่ขี้ม้าประมาณนี้นะน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ เพื่อนพี่มิกเขาแนะนำเพื่อนพี่มิกเขาทำสวนแบบของเขางามดีมากเลย แต่เขาดูแลดีนะของพวกเรานี่ทิ้งๆขว้างๆนะ ปุ๋ยพวกนี้มันเป็นปุ๋ยอัดเม็ดนะพวกเราซื้อมาเป็นถุงๆทุกปีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอันนี้เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ ทำสวน นี่เม็ดคะน้าไดโนเสาร์กุ๊กไก่ตัดมาเมื่อครั้งที่แล้ว นี่นะคะมันเป็น ปุ๋ยคอกอัดเม็ดแบบนี้ มันจะมีทั้งแบบสดแบบเม็ดนะแบบเม็ดนี่มันก็จะเหม็นน้อยหน่อยนะคะเหม็นแบบเหมือนขี้ไก่แห้งๆ นี่นะคะเป็นลักษณะนี้เป็นเม็ดเม็ดอัดมาแบบนี้นะคะ กลิ่นมันจะไม่ค่อยแรงนะ แล้วก็เอามาผสมน้ำนะคะ ก่อนจะใช้เราก็เขย่าเขย่า เนี่ยกุ๊กไก่เติมน้ำไปรอบที่สองนะเพราะว่ามันยังมีแบบ เอ่อเป็นเศษเหลือข้างก้นนะคะ พอเติมน้ำแล้วขอบอกเลย <laughs> เหม็นมาก เหม็นเหมือนแบบ เออคนประมาณนั้นเลยนะแต่เป็นแห้งๆเนี่ยเหม็นเหมือนขี้ไก่มาก Buongiorno หันมาดูพริกของเราต่อนะคะเมื่อสามวันที่แล้วนะขอบอกเลยต้นจิ๋วมากต้นนี้นะคอพับเลยอะพับแบบต้นเล็กมากนะคะนะ คือแบบใส่ปุ๋ยอันนี้ไปนะโตเร็วมากๆเพราะว่ามันดูดซึมเร็วนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราใส่เป็นเม็ดๆเนาะกว่าจะดูดซึมมันช้ามากแต่พอเราใส่น้ำอ่ะผสมกับน้ำพืชมันก็จะดูดซึมเร็วมากๆแล้วมันเป็นสารอาหารธรรมชาตินะคะจากอื้อ ขอบอกเลยปุ๋ยสูตรนี้ได้ผลดีมากๆ เมลอนนะจากแค่แคลแกนแกนดูเหมือนจะแบบ ไม่ไม่งามเลยอะ่ะคือตอนพี่มิกเอามาปลูกนะก่อนที่จะให้ปุ๋ยนี่คือแบบ <laughs> ดูแทบไม่ได้อ่ะ น่าสงสารมากตอนนี้แบบงามมากเลยนะคะ แต่งามสู้ที่บ้านไม่ได้นะที่บ้านกูไก่ใช้ไข่นะคะคือให้ตั้งแต่แรกถ้ามาให้ที่นี่บ้างเขาก็โตเร็วเหมือนกันแต่ว่า เราไม่ได้มาทุกวันเนาะมันไม่ได้อยู่ที่บ้านเรา นี่มะเขือเทศของเรา ก็ พอได้นะคะ ตามมีตามเกิด <laughs> นี่เดี๋ยวจะให้ดูเจ้าผักตัวนี้กินได้นะคะแถวนี้เขาเรียกว่าพอร์เชลลานะ ภาษาไทยเรียกผักเบี้ยใหญ่เนาะ กินได้นะคะแต่กุ๊กไก่ไม่เคยเก็บไปกินสักทีนะไม่รู้รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาลองครั้งหน้าละกัน ถอนทิ้งตลอดนะคะ มาดูพริกของเราตรงนี้นี่ก็ให้เหมือนกันดูเจ้าต้นจิ๋วนั่น <laughs> ยังจิ๋วอยู่เลย แตงกวาเริ่มเขียวๆขึ้นมาจากที่เหลืองๆ กุ๊กไก่ให้หมดเลยนะครั้งที่แล้ว ดูมะเขือเทศสิ มะเขือเทศเก็บได้แล้ว เดี๋ยวนกกินหมดนะเนี่ยถ้าไม่เก็บอะ ที่นี่เขาจะเรียกพันธุ์อินทผลัมนะคะพันธุ์นี้เพราะว่าลูกมันเรียวๆคล้ายๆอินทผลัมแต่รุ่นแรกออกมาทำไมมันกลมๆก็ไม่รู้แฮะ กลัวคนขายหยิบผิดมากเลยอะตอนแรกที่เห็นลูก เพราะว่ามันกลมเกินไปอะมัน เหมือนพันธุ์อื่นมากกว่า เก็บเก็บเก็บจ้ะ ว้าว ได้หน่อยนึงได้หน่อยนึง ถ้าไม่เก็บนี่นกมันก็จะมากินหมดนะคะ เพราะว่านกเนี่ยมันมาทุกเช้าเลยนะมาเป็นฝูงๆเลยนะคะ ถ่ายวิดีโอที่นี่ต้องทำใจนะคะ มีเสียงรบกวนตลอดเวลาจากเพื่อนบ้านและถนนใหญ่ <laughs> เป็นเรื่องปกติที่ ไม่สนุกเลย ราสเบอร์รี่ของเรานะคะ มีแต่ กิ่งเก่าๆเหี่ยวๆคือเขาไม่ออกแล้วนะเพราะว่าร้อนมาแล้วนะคะ นี่มีตรงนี้อีกลูกหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็สุกแล้วมือสกปรกเก็บมะเขือเทศมายังไม่ได้ล้างแล้วก็มีตรงนี้สองลูกนะคะที่ อาสามีเขียวๆน้อยนะรอสุกนะ เจอกันใหม่ปีหน้าลูกแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีคุณผู้ชมถามถึง พุทราจีนเดี๋ยวขอไปดูกล้วยก่อนนะกุ๊กไก่ยังไม่ได้ไปดูกล้วยเลยนะคะ กล้วยอยู่มุมนู้นลูกแม่ แตงกวาเริ่มเขียวเริ่มฟื้นมาแล้ว ดูถั่วฝักยาว อึ๊บ อื้อหือ ว่าพันกันยุ่งไปหมดเลย นี่ พันขึ้นไปข้างบนดิลูกเอ้ย นี่พันนี่อย่างนี้ ยอดจะหักไหมเนี่ย เลื้อยไปไหนกันอุ้ยดูเลื้อยมานี่ แกจะเลื้อยไปไหนฟระ นี่เข้าไปเข้าแถว เฮ้ย เฮ้ยทำไมลูกลูกมันหายไปไหน นี่ลูกของเขา มีอยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสองสองหวีเหรอ <laughs> จะโตทันหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ กูไก่จะพามาดูใกล้ๆนะคะมีคุณผู้ชมถาม แล้วตอนนี้เห็นมันติดลูกเล็กๆแล้ว นี่เห็นไหมคะลูกเขียวๆเล็กๆนี่แหละค่ะลูกพุทราจีน ใบของมันนะคะก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ คือ แทบทุกกิ่งเลยก็ว่าได้อะติดลูกเขียวๆเล็กๆโอ้ยปีนี้ขอให้ดกนะลูกแม่จะได้เก็บกินสนุกสนุกเลยอะ ต้นนี้นะคะเกิดจากเมล็ดนะกูไก่ไปขุดมาจากใต้ต้นใหญ่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะลูกเล็กๆดูความสูงของมันก็ประมาณ เกือบสองเมตรนะคะประมาณสองเมตรได้ แต่งกิ่งทุกปีนะไม่อยากให้มันสูงเกินไปแต่มันก็สูงนะ ตัดมะนาวหนึ่งลูกที่มีนะคะ นี่คือจากปีที่แล้วนะ ติดลูกกี่ลูกเนี่ยปีเนี้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดประมาณ สิบกว่าลูกนะมองด้วยสายตานี่ออกดอกอีกแล้ว นี่อุนาสุกินะ ลูกที่สองนะคะ ต้องตัดตอนอ่อนๆนะ มันมีหนามนะ มันถึงจะอร่อยนะคะอย่าปล่อยให้มันลูกใหญ่ ลูกใหญ่แล้วมันไม่อร่อย ผลผลิตของเราวันนี้นะคะมีดอกสุกี้นี้หน่อยนึง มะเขือเทศรุ่นแรกนะคะ มะนาวหนึ่งลูกสุกี้นี่สองลูกนะคะ ดูลูกพลัมต่อ <laughs> ดกเวอร์วังมากเลยนะคือมันดกจริงๆนะคะ ดกกิ่งแทบหักเลย เพราะว่าเวลามันลูกใหญ่เนาะมันก็จะหนักนะคะ หนักมากอะลูกมันใหญ่เลยนะพลัมพันธุ์นี้นะคะกูก็ไม่ไม่ชอบกินเลยอะแต่คุณน้าก็ชอบคุณน้าก็เลยหาซื้อมาปลูก ดูดิรอยนกจิก พอมันใกล้เริ่มจะสุกนะ นั่นลูกนั้น นกนี่มากันเป็นฝูงเลยนะตอนเช้าๆนะคะ กูไก่เดินออกมาจากสวนผักแล้วนะคะขอมาพักร่มหน่อย ปกติกุ๊กไก่ไม่ใช่คนเดินลัดสนามนะคะ เพราะว่าอยากให้มันเขียวๆสวยสม่ำเสมอ แต่ว่าวันนี้ขอวันหนึ่งนะ ร้อนมาก มันร้อน ขอเดินผ่านสนามหญ้าหน่อย นี่ตัวแรกที่มารับแม่ สาวน้อยของแม่เนี่ยฮะ โนอีกตัวหนึ่งที่มารับ เจ้าเชอรี่เนี่ยไปนอนตรงไหน อ้าวมาแล้วเหรอลูก เมื่อกี้แม่เดินเข้ารั้วมาไม่เห็นหนูเลย หูไม่เคยให้แปรงขนนั่น เป็นยังไงล่ะ เกาทีหลุดเป็นกระจุกเลยอ้วนเลย อืม หนุ่มโน่อะตอนแม่ไปเนี่ย วิ่งหนีหนูสุดชีวิตเลยอะอืม มอมแมมมากเชอรี่ หน้าร้อนนี่คือเชอรี่ไม่เคยนอนบ้านเลยนะ แล้วก็เป็นแมวตัวเดียวที่เราไม่สามารถเก็บไว้ในบ้านได้ เพราะว่านางฤทธิ์เยอะมาก ร้อง กระโดดขึ้นเตียงเป็นสิบยี่สิบรอบ เกาตู้เสื้อผ้า ข่วนนะ ข่วนประตู คือ ต้องปล่อยอะแต่จีโน่กับบอนนี่นี่กลางคืนนอนในบ้านนะคะ สองตัวนี้ไม่ดื้อ มา มาดูสวนผักของกุ๊กไก่ที่บ้านบ้าง ตะไคร้โตขึ้นมากนะคะ ตรงนี้ มีมะขามงอกมาหนึ่งต้นดูสิ มันงอกช้ามากอะ่ะ คือแบบถอดใจเททิ้งไปแล้ว แต่ว่าเอาดินในกระถางน้อยมาเทตรงนี้ไง มันเลยขึ้นมาหนึ่งเมล็ด ฟักแมวนะคะ ก็โตขึ้นเยอะเลย ฟักแมวนี่โตช้ามากๆนะที่นี่นะคะ กว่าจะได้กินผลของมันก็ เอ่อกันยาตุลาไปแล้วนู่นนะ ส่วนนี้กระเทียมป่าจำกันได้ไหม ร้อนมานะคะ คือไม่เหลือเลยเขาตายหมดเลย แต่หัวเขายังอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะผุดออกมาปีหน้านะคะ และมาดูเมลอนของกุ๊กไก่ปลูกในกระถางเป็นครั้งแรก มีสี่ต้นนะ กระถางเดียว แต่ว่าเอาไข่นะคะ รดเกือบทุกวันเลย ไม่ได้รดแบบชุ่มนะ รดหน่อยๆนะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนะ เอาน้ำกล้วย เออกล้วย <laughs> กล้วย กล้วยมันอยู่ตรงนี้พอดีเลย พูดกล้วยเลยอะ <laughs> กล้วยถ้วยโยเกิร์ตนะ หรือนมแบบนี้นะคะ แล้วก็มาล้างงามมากอะ นี่มะเขือเทศที่เพาะเมล็ดเองนะคะ มันโตช้ามาก เป็นพันธุ์อินทผลัมอะที่ลูกยาวๆ ก้นแหลมๆนะคะ ที่ กุ๊กไก่ปลูกทุกปีเลยนะ เพิ่งลงกระถางนะ กระถางนี้เคยเป็นกระถางกุหลาบ กุหลาบตายนะคะ ก็ปลูกมะเขือเทศซะเลย ขี้เกียจเอาไปลงที่สวน แล้วก็อันนี้เป็นต้นพลัมสีเขียว เป็นพลัมชนิดเดียวที่กุ๊กไก่กินแล้วก็ชอบ แล้วก็รักมากๆเลยนะ มันทั้งหวานทั้งหอมนะคะ นี่ก็ขึ้นจากเมล็ดนะ มัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ รอดูนะคะ ปลูกกระถางวางลงดินคือรากเขาจะได้หากินเต็มที่ ดูพริกของพี่มิกนะคะ ครั้งสุดท้ายที่เห็นนี่ต้นนิดเดียวนะ นี่ของกุ๊กไก่พริกที่งอกที่หลังสุด พริกของไทยนะคะ เพิ่งลง เพิ่งลงดินให้เขา มันฝรั่งที่ปลูกในกระถางจำได้ไหม มันมีสามกระถางเล็กๆ กุ๊กไก่เอามารวมกันหมดเลยนะคะ ในนี้ แล้วคาดว่ามันจะโตแบบมีหัวใหญ่แล้วล่ะ เพราะว่ามันต้นใหญ่มากแล้วก็ออกดอกนะคะ ดูแว่นแก้ว ผักแว่นแก้ว ตัดกินเรื่อยเลยนะ แต่มันงอกเร็วมากนะ งอกมาจากข้างล่างด้วยนะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปซื้อกระถางแบบนี้ให้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยมาปลูกเพิ่ม กุ๊กไก่เป็นเป็นคนที่ชอบกินใบบัวบกแล้วก็แว่นแก้วมาก มะละกอโตขึ้นเยอะเลยนะคะ ใช้ไข่รดเหมือนกันนะคะ ไข่เวลาทำไข่เจียวเนี่ยก็กลั้วน้ำที่ก้นถ้วยแล้วก็มาลดนะ มะกรูดต้นน้อยของกุ๊กไก่ซื้อมา หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ ทนหนาวดีนะ แต่ว่าที่เนี่ยเวลามันหนาวมันหนาวไม่ได้จัดมากนะคะ ติดลบเนี่ยบางทีสี่ติดลบห้าแบบเนี้ย มันก็ประมาณแค่ สี่ห้าวันไม่เกินนั้นนะ แล้วก็ไม่ได้ติดติดกันนะคะ ใช้ผ้าคลุมกันหนาวคลุมให้เขาก็โอเคแล้ว มะละกออีกสองต้นตรงนี้ มะลิ ขอบอกเลยมะลิดกมาก อันนี้เป็นมะลิถอดนะคะ ซึ่งกลิ่นหอมแรงมากนี่ สวยและหอม นี่พริกขี้หนูไทยนะคะ เตรียมไว้พ่อ พ่อขอหนึ่งต้น แล้วก็มีเบซิลอิตาเลียน พ่ออีกรอบหนึ่งเพิ่งขึ้นมา มะกรูด มะกรูดโตช้ามากเลยนะ แต่ว่าก็สุขภาพดีทุกต้นนะคะ มะละกอ มะละกอมีสองพันนะ พันนี้ต้นสีเขียวเป็นลูกใหญ่นะคะ ส่วนนี่ต้นมันเห็นไหมเป็นออกแดงๆม่วงๆ อันนี้พันลูกเล็ก แล้วก็พริกขี้หนูของไทย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะไปปลูกที่สวนนะ ข้างล่าง ฮ่า กุ๊กไก่ชำกิ่งมะลิไว้นะคะ อ้าวลองดูไม่รู้มันจะติดไม่ติด เกือบลืมเลยนะคะ มีคุณผู้ชมถามถึงต้นโรสแมรี่จำได้ไหมที่มันยื่นออกมาเยอะมาก กุ๊กไก่เพิ่งตัดไปนะคะ โรสแมรี่ต้นนี้นะ ซื้อมาปลูกนะคะ จาก ต้นเล็กๆกิ่งประมาณเท่านี้เองนะ ก็ประมาณเจ็ดปีนะคะ ตั้งแต่เราเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ เขาผ่านช่วงออกดอกไปแล้ว เขาออกดอกสีม่วงๆเล็กๆนะคะ ตามตามช่อกิ่ง หอมนะคะ หอมแรง เราเราจับเนี่ยเนี่ย อืมเอามาดมนี่คือกลิ่นหอมเลย คล้ายๆลาเวนเดอร์นะคะ กลิ่นเขา แล้วก็มีเจ้าเซจของแม่ นี่คือต้นพีชนะคะ ที่กุ๊กไก่เพาะเมล็ดเอาไว้ เมื่อก่อนมันวางคู่กับพลัมตรงนู้นเนาะ เพิ่งย้ายมาตรงนี้นะคะ ตะไคร้ตรงนี้อีกกระถางหนึ่งนะคะ ก็กำลังแตกเลย มะเขือม่วงโตเร็วมาก เดี๋ยวต้องหาไม้มาค้ำให้เขา และภูมิใจนำเสนอนะคะ แตงกวาปลูกในกระถาง ตัดกินไปแล้วหนึ่งลูกนะ ตอนนี้มันกำลังติดลูกเล็กๆอีกพอสมควรเลย นี่ไงนี่ไงตรงนี้ ลูกนี้ใหญ่พอสมควรแล้ว อันนี้เป็นแตงกวาพันธุ์อิตาเลียนนะ แต่ลูกเล็กนะคะ ส่วนนี่แตงกวาไทยสังเกตใบนะ สีใบจะไม่เหมือนกันนะ แตงกวาไทยใบมันจะสีอ่อนกว่า ดูลูกเล็กๆของเขา นู่นอีก ใช้ได้เลยอะลูกแม่ ปลูกในกระถางนะแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อ หันมาตรงนี้ก็จะเลอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามีเปลือกไข่ที่กุ๊กไก่เตรียมเอาไว้เนาะ จะมาบด จะให้ดูตะไคร้นะคะ ปีนี้ไม่ได้เอาลงดินเลย ปลูกในกระถางหมดเลยนะ หันมาดูตรงนี้นะคะ กุ๊กไก่คลุมอะไรไว้ตรงนี้ ตะเอ๋ มันคือใบโรสแมรี่ตากแห้งนะคะ คลุมเอาไว้ไม่ให้ฝุ่นมันเข้านะ ตัดมาจากต้นใหญ่นั่นแหละ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเอากลับไทยนะคะ ลืมอวดอีกหนึ่งกระถาง ตะไคร้กระถางนี้ก็กำลังแตกกอเลยนะคะ แล้วนี่นะคะ เจ้าต้นบอนนี่ทำหน้าที่คุณป้าข้างบ้านอยู่ คอยสอดแนมสอดส่อง ใครจะผ่านไปผ่านมา ส่วนรูปปั้นจีโน่นะ ยังไม่ขยับไปไหนจริงๆนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่กุ๊กไก่เข้าบ้านมาจนป่านนี้ นอนอยู่ตรงเนี้ย มองคนนู้นคนนี้เขาทำอะไรกัน จบคลิปอัปเดตสวนผักวันนี้นะคะ วันนี้พาไปดูทั้งสวนผักที่เราทำที่บ้านคุณน้า แล้วก็สวนผักเล็กๆที่บ้านนะคะ ส่วนใหญ่ <laughs> ปลูกในกระถางแต่ดีใจมากเลยนะ กุ๊กไก่ไม่เคยปลูกแตงกวามะเขือม่วง เมลอนพวกนี้ในกระถางไม่เคยนะ ดีใจมากนะคะ ที่มันโตแล้วก็ มันกำลังออกผลนะเมลอนยังไม่มีดอกนะ แล้วก็มะเขือม่วงก็ยัง แต่คาดว่า มันน่าจะมีในเร็ววันนี้นะ ปุ๋ยง่ายๆเลยนะคะ เวลาเราดื่มนมเหลือกินโยเกิร์ต เหลือก้นถ้วยนะคะ กลั้วน้ำเอามารดนะ ไม่ต้องชุ่มนะคะ รดให้พอดี แล้วก็ไข่เวลาทำไข่เจียว หรือบางทีไข่ขาวนะ กุ๊กไก่ใช้ไข่แดงทำขนมเนาะ ไข่ขาวบางทีก็มาตีกับน้ำนะคะ แล้วก็รดผัก ขอบอกเลยนะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ คุณป้าข้างบ้านยังอยู่ตรงนั้นที่เดิมนะ